เดี๋ยวอันนี้ทำอะไรเนี่ย
ส่งให้พี่แป๋ว
เฮ้ย
นี่ท้า EcoBrick Challenge อันไหนจะทำไหม
เดี๋ยวสภาพนี้เลยเหรอ
<laughs> จะทำไหม
ท้าอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับดิวทำแน่นอน
นี่คือขยะของนัทนี่แค่ครึ่งวันนะเนี่ยเราใช้ขยะพลาสติกเยอะขนาดเนี้ย แล้วทุกๆวันที่เราใช้กันอ่ะและเราทิ้งเราไม่เอาให้เกิดประโยชน์เนี่ยครับมันจะเยอะขนาดไหน เพราะฉะนั้นนี่เราก็เลยจะเอาขยะพลาสติกที่เราใช้นะฮะมาทำให้เกิดประโยชน์โดยที่นัทเนี่ยจะเอามายัดใส่ขวดอย่างนี้เลย แป๊บเดียวเนี่ยไม่ไม่กี่ชั่วโมงตื่นมา
อืม
พลาสติกใช้ไปเยอะขนาดนี้ แล้วนึกถึงอะ ตั้งแต่เกิดมา
คิดดูแล้วกันเนี่ยถ้าโลกร้อนก็เพราะใคร
โลกร้อนเพราะใครครับจิมมี่
นัดค่ะ
ไม่ใช่ฮะ
ทำเพราะใครคะ
เพราะหมีครับ
ทำไมอ่ะ
หมีขั้วโลก แฮ่ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วก่อนนะเราก็เลยมาทำ eco brick ของนัทให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนี่คือขยะของนัทหนึ่งวันนะครับนี่แค่ของนัทคนเดียวนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆช่วยกันทำ eco brick มันก็คงจะสามารถลดขยะที่ไปสร้างมลพิษมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อม ในทุกๆวันนี้แบบได้เยอะมากๆทีนี้นัทอยากจะขอ challenge ต่อ อยากจะขอ challenge เป็น น้องนนท์เดือนคณะวิทยาศาสตร์นะครับปีล่าสุดแล้วก็ challenge เป็นภูวิศวะเครื่องกลปีสองมหิดลนะครับ